เป็นแต่เพียงเรา เปลี่ยนจากนึก สิ่งที่ มันไม่เป็นสาระแก่นสาร ไม่เป็นจุดที่จะเชื่อมโยงใจให้ หยุดนิ่งเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน ก็เปลี่ยนมา นึกถึงบริกรรมนิมิต เป็นพระแก้วใสๆดวงแก้วใสๆหรือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ มหาปูชนียาจารย์อยู่ที่กลางกาย อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะนึกสนุกว่าวันนี้อยากนึกองค์พระ อีกวันหนึ่ง อยากนึกดวงแก้วอีกวันอยากนึกหลวงปู่ก็ได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ การนึกธรรมดา แต่ให้บ่อยๆสม่ำเสมอ เพื่อให้ใจหยุด นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้เกิดความคุ้นเคย แต่ใครนึกแล้วมันตึงนึกถึงภาพแล้วมันตึง กายนึกถึงคำภาวนาดังออกมาจากกลางท้อง ไม่ใช่ดังที่สมอง เพื่อที่ว่าเราจะได้คุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7เปลี่ยนที่นึกคิด คือแทนที่จะคิดด้วยสมองมาคิดที่กลางท้อง มาภาวนาในกลางท้อง และวิธีการเดินทาง ภายในนั้นจะแตกต่างจากเดินทางภายนอก ภายนอก ถ้าจะเดินทางไปให้รวดเร็ว ก็ต้องเหยียบคันเร่งกัน ไปอย่าง สุดฤทธิ์สุดเดชทีเดียวแหละ แต่ถ้าข้างในจะเคลื่อนได้เร็วนี่ต้องหยุด นิ่งๆนี่มันต่างกันตรงนี้เนี่ย เราต้องจับหลักวิชาให้ได้จำให้แม่นทีเดียว วิธี ข้างในก็เหมาะสำหรับข้างใน วิธีของชีวิตข้างนอกก็เหมาะกับข้างนอก เราจะเอามา ปนกันหรือใช้แทนกันไม่ได้ นี่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าจะขับเคลื่อนสรีระยนต์ให้เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ต้องใจหยุดนิ่ง แต่ถ้าจะเคลื่อนไหวภายนอก ไปถึงที่หมายรวดเร็วก็ต้อง วิ่งกันไป เหยียบคันเร่งไปอย่างนั้น ต่างกันตรงนี้ ข้างนอกเนี่ยมันจะเจอกับปัญหาแรงกดดัน แล้วก็ ต้องต่อสู้กันไป ใช้วิธีการต่างๆกันไป แต่ภายในนั้น มันไม่มีปัญหาใดๆเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปใช้ความกดดันกับตัวเราเอง ในการเจริญสมาธิภาวนา ต้องจำนะลูกนะเนี่ยเพราะว่า เดินทางภายนอกกับภายในมันต่างกันดังกล่าวนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราฝึกกันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใจมันก็เชื่องมันคุ้น หลับตาปุ๊บใจก็ อยู่ในกลางท้องของเราเลย จะอยู่ในกลางท้องของเรา เมื่อใจมาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเรากำความสำเร็จ ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวถึง 1,000,000% แล้ว แม้ยังไม่เห็นภาพอะไร ทีนี้พอถึงตรงนี้ต้องใจเย็น อย่าเป็นเน้นเรื่อง การเห็นภาพ แม้เราจะกำหนดบริกรรมนิมิตก็ตาม ให้เน้นการนิ่ง ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเฉยๆ ส่วนการเห็นให้เป็นของแถม ซึ่งถ้าใจนิ่งแล้วใจก็จะละเอียด มันก็จะต้องเห็นอย่างแน่นอน เราจะสังเกตว่าเราปฏิบัติถูกหลักวิชาไหมเนี่ยถูกวิธีการไหม ให้สังเกตว่าก่อนนั่งเนี่ยมันสบายใจ เริ่มหลับตาเนี่ย อารมณ์ก็เบิกบาน คือไม่มีความกังวลใดๆเลย แม้ไม่เห็นอะไร หรือแม้มีความฟุ้งบ้าง ง่วงบ้างเมื่อยบ้าง ก็ไม่ได้ เอาใจใส่กับเรื่องเหล่านั้น ก็ยังนั่งมาอย่างสบายๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง แต่พอยิ่งนั่งใจยิ่งนิ่ง ยิ่งนิ่งยิ่งนุ่มยิ่งเบายิ่งสบาย นั่นครับแปลว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้ว ก็ให้ใช้วิธีดีวิธีเดิมนั่นแหละ นิ่งอย่างเดียว โดย ยึดหลักคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ แปลว่าไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากหยุดนิ่งเลยนะ เราหยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อเราหมดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าจะเห็นหรือไม่เห็นไปแล้วเนี่ย ใจมันสบายในระดับหนึ่ง หรือความทุกข์มันลดลงไป 90% แล้ว เพราะเราไม่ได้ไปคำนึงถึงเรื่องนั้น อย่างไรก็ต้องเห็นอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่เราอยากจะเห็นนั้นมีอยู่แล้ว คอยเราอยู่ จะเป็นดวงธรรมใสๆที่เราคุ้นกับคำว่าดวงแก้ว เป็นกายภายใน เป็นพระธรรมกายก็มีอยู่แล้วในตัว แต่เราไม่รู้ ว่ามีอยู่ อีกทั้ง เรา ไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้ นี่ลูกทุกคนต้อง จำหลักตรงนี้เอาไว้ เราจะได้ เวลาเรานั่งแล้วมันไม่ได้ดังใจเราเนี่ย คือ ไม่ได้ไปรู้ไปเห็นเหมือนอย่างที่ เพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันนี้ฝันวิทยามาเล่าให้เราฟัง เราจะได้ ไม่เสียอกเสียใจ ไม่น้อยใจ จนกระทั่ง ตัดพ้อต่อว่าตัวเองว่าเราบุญน้อยไหม บุญเราไม่น้อยนะแต่เรานั่งน้อย หรือนั่งมากแต่ไม่ถูกหลักวิชา หรือนานๆนั่งทีหนึ่งนี่เราก็ต้อง หันกลับมาพิจารณาตัวของเราเองแล้วแหละ เอาวันคืนผ่านไปล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ทำมาหากินอย่างเดียวหรือ หาเงินได้แล้วก็ ไปใช้เงินเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างนั้นหรือ หรือว่าทำอะไร ก็ต้องหันกลับมาพิจารณา ให้ความสำคัญกับตัวเราเอง เพราะ การเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี้ ไม่มีใครมาทำแทนเราได้ ไม่มีใครจะมาเสกมาเป่าให้เราเข้าถึงได้ ไม่ว่าพระเจ้าองค์ไหนผู้มีฤทธิ์องค์ไหน เราต้องฝึกฝนพัฒนาด้วยตัวของเราเอง แล้วก็มาทบทวน บทเรียน เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม เราทำถูกหลักวิชาไหม แม้จะเป็นเรื่องเดิม ซ้ำๆซากๆที่เราเคยได้ยินได้ฟัง แต่ว่าถ้าเราใคร่ต่อการศึกษาเป็นผู้คงแก่เรียน ปรารถนาอยากเข้าถึงธรรมอย่างแท้จริงนั้น จะต้องไม่ดูเบาไม่มองข้าม เพราะสิ่งที่แนะนำแม้ซ้ำซาก มันก็เหมือนของใหม่เสมอ เพราะเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านเราก็ลืมทุกครั้งนั่นแหละ ดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาทบทวนกันในทุกๆวันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็มาทบทวนกันที มานั่งรวมกัน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ทั้งเพื่อตัวเรา แล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน วิทยาอย่างนี้แหละ ดังนั้นในช่วงนี้เราก็หยุดใจไปเรื่อยๆนิ่ง นุ่ม เบา สบาย ยังไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไร เห็นแล้วก็ไม่ลิงโลดใจ ไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจจนเกินไป ให้ใจเป็นปกติ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราก็ จะสมปรารถนา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มา ฝึกใจ ในช่วงบ่าย ฝึกการหยุดนิ่ง ซึ่งจะเป็นช่วงยากกว่าตอนเช้า เพราะเป็นช่วงหลังอาหารกลางวัน ท้องมันจะอึดอัดมันจะง่วงสักนิด แล้วก็นั่งเมื่อยมาเมื่อเช้านี้ก็ต้องมานั่งต่อ แต่ทั้งหมดที่ไม่เป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติธรรม ให้เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ฝึกวางใจหยุดนิ่งไป ใช้ระบบสัมผัส ค่อยๆเคลื่อนย้ายตัวเองใจของเรา ลงไปเหมือนลงไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เหมือนขนนกที่ค่อยๆเคลื่อนย้ายตัวเอง ลงไปกระทบ พื้นผิวน้ำ โดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อม เรานิ่งนุ่ม เบาสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เข้าถึงความสว่างแล้ว ก็ให้หยุดนิ่งอย่างเดิมมาเลย อย่างเดิมอย่างเดียว นี่เป็นวิธีการเพิ่มแสงสว่าง ภายในอย่างถูกหลักวิชา ไม่ต้องไปลุ้นเพิ่มแสงขึ้นมา นิ่งอย่างเดียว ความบริสุทธิ์ของใจเมื่อมันเกิดขึ้น เพิ่มขึ้น ความสุขเพิ่มขึ้นเดี๋ยวแสงสว่างมันก็เพิ่มขึ้นเอง เพิ่มแล้วเราก็นิ่งเฉยๆต่อไป ก็ยังต้องทำเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ มีภาพอะไรมาให้ดู ก็ดูไปเรื่อยๆอย่างไร้อารมณ์ร่วม ดูไปอย่างสบายๆให้ดูแค่ไหนเราก็ดูไปแค่นั้น นิ่งนุ่มเบาสบาย จะเพิ่มไปเก็บรายละเอียดอะไร ให้ดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน ด้วยใจที่ ไม่กระเพื่อม คงที่ มันคงนิ่งๆเฉยๆ สบายๆอย่างนี้ อย่างเดียว แค่นี้เท่านั้นแหละ เราจะเห็นได้ว่าการฝึกสมาธิไม่ได้ยากเลย หรือการเข้าไปถึงธรรมะภายในที่ลึกซึ้ง ก็ไม่ถึงกับยากมาก แต่มันยากพอสู้ ถ้าสู้อย่างมีหลักวิชามันก็ไม่ยาก เนี่ยรักษาอย่างนี้ไปเรื่อยๆสมมติว่าวันนี้เราได้นั่งได้แค่นี้ ก็ให้ดีใจแล้วว่าเราได้ ทำความเพียรทำความบริสุทธิ์ของใจ ในการเจริญสมาธิภาวนา พรุ่งนี้เราก็ เริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องคิดว่าจะต้องให้ดีกว่าเมื่อวาน ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น หรืออย่างน้อยเท่าเดิมก็ไม่ต้องคิด คิดว่าเราจะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆในทุกวันที่เราตื่นขึ้นมายังมีชีวิตอยู่ การทำอย่างนี้ ก็จะทำให้ใจละเอียดดีกว่าเมื่อวานนี้เอง มันจะดีขึ้นไปเอง แต่ถ้าคิดว่าเราจะต้องให้ดีกว่าเมื่อวานนี้ให้ได้ มันจะเกิดการลุ้น อย่างที่ เราไม่รู้สึกตัวเขาเรียกว่าลุ้นลึกๆ เพราะฉะนั้นเราพร้อมเสมอที่จะเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทุกวัน สอนตัวเองไว้ว่าเราคือนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกวัน จะต้องเริ่มต้นอย่างง่ายๆ พอเราเริ่มต้นอย่างง่ายๆอย่างนี้ทุกวัน ใจก็จะถูก กลั่นให้ละเอียดให้บริสุทธิ์ ด้วยตัวของมันเองแหละ เป็นอัตโนมัติ และการพัฒนาก็จะก้าวหน้าไปเอง อย่างที่เราไม่รู้สึกตัว เหมือนต้นไม้ไม่รู้สึกตัวว่ามันเจริญเติบโตขึ้นวันละกี่เซน กี่เซนติเมตร มันไม่รู้เลยว่าใบมันออกมากี่ใบแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ให้ทำอย่างเนี้ย พร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทุกวัน ที่เริ่มต้นมาอย่างง่ายๆแม้เราจะเข้าถึงพระในตัวแล้วก็ตาม ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ย จะทำให้วันต่อๆไป แตกต่างจากวันวานที่ผ่านมา คือ ที่ผ่านมานั้นน่ะ ต้องใช้เวลาถึงครึ่งหรือค่อนชั่วโมง ใจจะนิ่ง จึงนิ่งและเข้าถึงแสงสว่างถึงดวงธรรมหรือองค์พระภายใน แต่พอเราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ใจเหมือนนักเรียนอนุบาลทุกวัน มันก็จะย่นระยะเวลาเอง จากครึ่งชั่วโมงในการเข้าไปถึงณจุดนั้น มันก็จะเหลือ20 นาที15 นาที10 นาที5 นาที4 3 2 1กระทั่งแวบเข้าไปถึงแล้ว อาศัยการทำซ้ำบ่อยๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพูดว่า ตรัสเอาไว้ว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำซ้ำๆบ่อยๆเนืองๆมันจะได้ชำนาญ มันก็จะได้คล่อง ก็คล้ายๆกับการเรียนทางโลกนั่นแหละ อะไรที่เราทำบ่อยๆมันก็ชำนาญ อะไรที่เราทำนานๆทำดีมันก็ไม่ชำนาญไม่คล่อง ว่าเราก็ต้องทำซ้ำซ้ำบ่อยๆบ่อยๆให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ เพราะความจริงแล้วสิ่งที่เราทำนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์